มาค่ะทุกคนวันนี้เจอกับเซลฟางเมืองชลยูสคาร์แล้วนะคะ วันนี้ฟางจะพามาดูนะคะ รถเข้าใหม่จุกๆ 5 คันกระบะล้วนนะคะ4ประตูแคปนะคะแบรนด์ท็อปนะคะหรือว่ารองท็อปเข้ามาดูเลยว่ามีรุ่นไหนบ้าง นี่คันแรกกันเลย คันนี้มิตซูบิชิไตรตันนะคะไมล์แค่ 80,000 เท่านั้น ผ่อนสบายๆ 6,000 บาทค่ะ มาต่อกันเลยนะคะกับคันที่2 Mitsubishi Triton นะคะตัวแคปตัวยกสูงแบบนี้ไมล์แค่ 40,000 นิดๆเท่านั้นนะคะลูกค้ายังไม่มีเจ้าของผ่อนเพียง 7,000 เท่านั้นนี่ ไปกันต่อนะคะกับ Isuzu 2.5 ปี 2015 นะ คันนี้ผ่อนสบายๆเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นนะ ยังไม่มีเจ้าของลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ไปกันต่อนะคะกับ Isuzu Space Cab นะคะตัว V-Cross คันนี้นะยกสูง ผ่อนสบายๆ 6,000 เท่านั้น ยังไม่มีเจ้าของติดต่อมาได้เลยค่ะ ไปกันต่อนะคะกับ Mitsubishi Triton Cab นะคะเครื่อง 2.5 ปี 2020 แบบนี้ผ่อนสบายๆเพียง 7,000 เท่านั้นนะ ยังไม่มีเจ้าของลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ มาทวนย้ำกันอีกทีนะคะ รถเข้าใหม่ 5 คันจุกๆ Pre-order แต่ยังไม่มีเจ้าของนะคะนี่นะคันแรกเลย Mitsubishi Triton ปี 2018 คันนี้ผ่อนสบายๆ 6,000 เท่านั้นนะคะ สภาพเพิ่งเข้าเลยกริบไหม นะคันต่อไปนะคะ Mitsubishi Triton ตัวยกสูงแคบคันนี้ผ่อนสบายๆ 6,000 เท่านั้น ไปกันต่อค่ะ Isuzu V-Cross นะคะตัวแคบปี 2015 คันนี้ผ่อนสบายๆ 6,000 เท่านั้นนะคะนี่รถเพิ่งเข้านะคะ อย่าตกใจรถเดิมๆเพิ่งเข้าเลย นะไปกันต่อนะคะกับตัว Mitsubishi Triton เครื่อง 2.5 คันนี้ปี 2020 นะคะ ไม่ 40,000 เท่านั้น ผ่อนสบายๆ 7,000 บาทนะเนี่ยให้ดูเครื่องเลย กริบไหมคะ กริบมากและคันสุดท้ายคันนี้เลยนะคะ Isuzu Space Cab เครื่อง 2.5 ตัวนี้นะคะ ปี 2015 ผ่อนสบายๆ 6,000 เท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถกับเซลฟ้านะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ 5 คันนี้ยังไม่มีเจ้าของอย่าลืม อยากได้รถกระบะผ่อนสบายๆ ติดต่อหาเซลฟางได้เลยค่ะ